สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเจอกับพี่ข้าวปั้นกับน้องข้าวปุ้นอีกแล้วนะครับคลิปนี้พี่ข้าวปั้นกับน้องข้าวปุ้นมีของเล่นใหม่ มารีวิวมารีวิวอีกแล้วมันคือ Iron-Girl สีน้ำเงินว้าวว้าวว้าวเพื่อนเพื่อนครับอาจจะเคยเห็นแต่ Ironman สีแดงแต่รู้ไหมว่ามันมี Irongirl ด้วยนะมันมีสีน้ำเงินมันเป็นแฟนของ Ironman ครับและมันเป็น superhero นี่ครับกล่องเป็นแบบนี้ครับเหมือนของ Ironman เลยกล่องดูดีดูแข็งแรงดีครับข้างกล่องบอกว่า ตัวหุ่นยนต์ มีหน้ากากเปิดได้มีไฟตรงมือตรงตาและตรงหน้าอกแขนขาขยับได้มีเสียงมีไฟเหมือนกันเลยครับทีนี้เรามาดูข้างในกันเลย ว้าวเขาใส่ถุงมาให้ด้วยโอ้โห สวยมากเลยครับ สีน้ำเงินสวยดีตัวหุ่นดูแข็งแรงดีครับทุกอย่างเหมือน Ironman เลยต่าง กันแค่สี นี่ไงครับเหมือนกันไหมครับ แก นี่ครับเวลาเปิดหน้ากากแล้ว Iron-Girl จะเป็นผู้หญิง ว้าวสวยจังแต่ยังไม่สวย ต่างกับ Ironman ที่เป็นหน้ากากแล้วเป็นผู้ชายเพราะว่ามันมีหนวดอ้า ตรงแขนขยับได้ตรงขาขยับได้เหมือนกันตรงหน้าอกมีไฟด้วยครับด้านหลังมีที่ที่ใส่ถ่านสองเอสามก้อน โอเคทีนี้เรามาเล่นกันเลย
เข้ากันดีกว่า
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆดูนางเงินดีไหมครับพี่กวันว่ามันน่ารักดีนะ เปิดเงินคุยกันสนุกดีนะคะ สำหรับของเล่นชิ้นนี้พี่กวันซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทในช้อปปิ้งออนไลน์ครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ลองไปหาดูนะครับแต่อย่าลืมเป็นเด็กดีขอคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับไม่ดื้อไม่ซนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ข้าวปั้นขอจบเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งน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 ิ่งกดไลค์ให้พี่ข้าวปั้นด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะมารีวิวของเล่นใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ บายบาย